โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Reborn on Fire นะครับ ช่องที่จะพาคุณมาหารายได้เสริม หารายได้ออนไลน์ หรือว่าเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอปที่ชื่อว่า News Pie นะ เป็นแอปที่จ่ายสกุลเงินเป็น paypal นะครับ ซึ่งมันแปลเป็นเงินไทยก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม หนึ่งดอลก็สามสิบบาทแล้วนะ โอเค อย่างอื่นเลยนะครับผม ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะ พอกดเข้าลิงก์โหลดมาปุ๊บ ก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับผม ก็จะมีอะไรให้อ่านต่างๆนะครับ นี่นะ คัดลอกนะ กดปุ๊บ กดคัดลอกเลยนะครับ สำหรับคนที่กดลิงก์เข้ามาแล้วนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับผม นี่นะ ตรงวิวนะครับผม แล้วกดโหลดไปนะ อันนี้ผมก็ทำการโหลดไปแล้วนะครับผม ก็กดเปิดขึ้นมา นี่ครับผม โปรไฟล์ ล็อกอินอะไรเสร็จ จะมีให้ล็อกอิน Google แล้วก็ Facebook นะครับ กดล็อกอินปุ๊บ นะครับผมก็จะมาหน้านี้นะ นี่ครับผม อย่างอื่นเลยนะ นี่คือข่าวสารนะผมให้อ่านนะ จะสังเกตได้ว่ามีของขวัญ แล้วก็มีน้ำใน เอ่อ วงกลมนะครับผมขึ้นมาตอนเรา นี่นะ ไถฟีดนะครับผม เดี๋ยวผมไถให้ดูเรื่อยๆนะ ว่ามันจะขึ้นแล้วจะได้อะไรครับผม นี่นะก็เป็นเหมือนแอปอ่านข่าวของไทยนะผม แต่ เอ่อ รู้สึกว่ามันเป็นได้สกุลเงินดีกว่านะครับผม กดเนี่ยครับผมครบแล้วนะ กดสปิน จะมี หนึ่งพัน พายครับผม มี เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ของอื่นๆนะ เป็นตั๋วเป็นอะไรนะครับผม ลองกดสปินไหมครับ โอเค ได้ตั๋วรายวันนะผม ซื้อลอตเตอรี่ฟรี โอเคครับผม ตั๋วนี้ใช้ซื้อลอตเตอรี่นะ เอาไว้ลุ้นรางวัลนะผม ชนะครั้งหนึ่งได้ สิบ ดอลลาร์เลยนะครับผม ลอตเตอรี่ประจำสัปดาห์ชนะได้เกือบร้อยดอลลาร์เลยนะครับผม เกือบ สามพัน บาทเลยนะ ลองดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองกดซื้อดู ประสาน ปึ๊บ เออ เลือกไงเนี่ย โอเค เลือกได้นะผมว่าจะเอาอะไรบ้างนะ ส่วนผสมผมขอเอา นี่ นี่นะผม เอานี่นะ เอา นี่ อ่ะ ผมเอาให้ครบเลย เนื้อ ห้าชิ้นนะผม ได้ไหมเอ่ย กดซื้อ โอเค ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับผม ถ้ามันออกของผมนะ มัน ผมก็จะได้ สิบ ดอลลาร์ครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเราอ่านข่าวไปเรื่อยก็จะมีโอกาสสุ่มสปินไปเรื่อยครับผม แล้วก็ก็จะซื้อตั๋วได้ เอ้ย ซื้อหวยได้ เอ้ย เรื่อยๆเลยนะครับผม นี่นะก็ มี quest ให้ทำอะไรต่างๆนะผม อันนี้เช็คอินนะ ปึ๊บ กดตรวจสอบได้ห้าร้อยพายครับผม อันนี้ผูก paypal นะ ผมยังไม่ผูกครับผมได้สามร้อยพายเช็คอินครั้งแรก นี่นะ ซื้อตั๋วรายวันได้ หนึ่งพัน กดรับด้วยนะครับผม อันนี้ผมจะยังไม่รับนะ โอเค มาดูตรงนี้กันบ้างครับผม ตรงถอนเงินนะ แอปนี้ หนึ่ง ล้านพายเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์นะผม หนึ่ง ดอลลาร์ก็คือ สามสิบ บาทนะ เงินไทยครับผม เออ ถอนขั้นต่ำ หนึ่ง ดอลลาร์นะสำหรับครั้งแรกครับผม ครั้งต่อไป สอง ดอลลาร์ขึ้นไปนะ มี สอง ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ครับผม ใช้ตามที่มากขึ้นไปนะ โอเค ก็ใครอยากได้ แบบว่าพาย เร็วๆก็กดเชิญเพื่อนนะผม นี่นะ เลเวลหนึ่งจะเชิญได้ไอ้คนละหมื่นนะครับผม ก็จะบวกผมมาเรื่อยจนคนละสามหมื่นครับผม ถึงเลเวลห้านะ ก็ประมาณนี้ครับ มาที่เกมบ้างนะ ตรงนี้ครับผมเนี่ย จะมีให้เล่นเกมครับผม ตรงนี้ก็ อะไรเอ่ย ไม่เอาดีกว่า กดเล่นเกมครับผม อาจจะได้พายมาเพิ่มนะ รอสักครู่นะครับผม ก็จะทำการโหลดเข้าหน้าเกมนะครับ ใครที่มือถือเร็วหน่อยหรือว่าเน็ตเร็วหน่อยก็ เอ่อ อาจจะโหลดเร็วกว่านี้นะ รอสักครู่ครับผม นี่นะเป็นเกมรถถังครับผม เรากดเล่นปุ๊บ ลากไปครับผม ยิงรถถังลากไป จะได้เหรียญขึ้นมาครับผมข้างบน นี่ผมด่านแรกก็ได้ไปแล้วครับผม กดปุ๊บ เล่นต่อ ยิงเรื่อยๆนะยิงเรื่อยๆนะ ดูคลิปก็เพลินๆนะครับ แอปนี้ใครที่มีเวลาว่างก็ มาเล่นได้ครับผม นี่นะ ก็จะเหรียญนะผม เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ สบายๆครับผม ใครว่างนะ เล่นไปครับผม ยาว ชิว นี่เล่นง่ายอยู่แล้วครับผมยิง อย่างเดียว ก็มีเกมอื่นเล่นด้วยนะครับผมแต่ผมก็เล่นเกมนี้นะ ชอบดี ตามปึ๊บ โอเค ผมก็เล่นให้ดูประมาณนี้ครับผม ออกก่อน โอเคครับ ก็เล่นเกมประมาณนี้นะ ส่วนอ่านข่าวผมว่าอ่านข่าวดีกว่านะ แต่เล่นเกมก็ด้วยก็ดีกว่านะผม ก็ดีด้วยนะ ก็ใครที่สนใจแอปนี้นะครับ กดดาวน์โหลดข้างล่างนะ ตามที่ผมบอกไปต้นคลิปนะผมสำหรับการวิธีดาวน์โหลดนะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแนวๆนี้นะครับสำหรับการสอนสร้างรายได้นะ และก็แนะนำแอปที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณนะครับ เวลาว่างนะ โอเคกดติดตามด้วยนะเผื่อจะมีแจก Wallet ด้วยนะครับผม เออบางวันนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปลงเพียงเท่านี้ครับผม บาย